มาด้วยกันกลับด้วยกัน น้ำตาล น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ประกาศออกจากวงอีกคน มาด้วยกันกลับด้วยกันน้ำตาล น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ประกาศออกจากวงอีกคน ขอโทษแฟนคลับทุกคน ลั่นยังเคารพ แพรวพราว เหมือนเดิม วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลายเป็นดราม่าสะเทือนวงการหมอลำระหว่าง บิ๊ก หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กับแพรวพราวแสงทอง หมอลำสาวชื่อดังซึ่งเป็นภรรยา ที่ออกมาไลฟ์ตอบโต้กันไปมา ปมมือที่สามทำครอบครัวร้าวฉาน โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในได้ประกาศขอยุติบทบาทและลาออกจากวงแสงทองฟินแลนด์ ล่าสุดน้ำตาลหมอลำสาว ลูกพี่ลูกน้องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้ออกมาเฟซบุ๊กว่า หนูน้องน้ำตาล น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พ้นสภาพ การเป็นบุคลากรแสงทองฟินแลนด์ ขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคน ชีวิตทุกคนต้องเดินหน้า ขอออกมาอยู่จุดที่สบายใจและไม่อึดอัด เรื่องนี้หนูได้คุยกับพี่แพรวและปรึกษาพี่บิ๊กแล้วค่ะตัดสินใจดีแล้วขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ยังรักและคิดถึงทีมงานทุกคน ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้เป็นส่วนหนึ่ง ในวงแสงทองฟินแลนด์ ยังเคารพพี่แพรวพราวเสมอเหมือนเดิมทุกอย่างขอบคุณค่ะหนูมาด้วยกัน ก็กลับด้วยกันค่ะ ขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ